โยมา โยมา เดี๋ยว
ไอ้ดาเป็นโรคเอดส์นะ ไอ้ดาเป็นโรคเอดส์นะ
ใช่ เอ้ยสวัสดี สองหน่อ
โคตรดีไม่ก็เฮียกัน
ก็ตอนนี้จะขึ้นรถบัสไปรดอนะครับ
นี่นานบัตรโคตรเยอะ300 กว่าใบ
นายคิดไงกับการมาครั้งนี้
อยากกลับบ้าน
<laughs> อยากกลับบ้านเดี๋ยวนะ เอ้ยมารดออยากกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ โยโปเต้ ใช่ นายคิดไงกับการมาครั้งนี้
แย่มากไม่อยากมา
ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยว เตรียมไปไหนต่อนะ เดินสำรวจสักนิดเพื่อให้รู้ว่าทาง แต่ละทางมันมีอะไรบ้างใช่ไหมโอเค
เพื่อนผมนั่งอยู่นะ
ใช่ นายถอดพื้นแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> ไม่ได้ดู
นี่ใช้พลัง ถอดเสื้อออกมา
พลังแห่งธานอส ก็สำหรับตอนนี้ก็
เพื่อนเขาถามว่าเพื่อนใส่ชุดมาแล้วเปล่า ไปทักในไลน์
ยังไงวะเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องรอถึง8 โมงก็ ยังเดินเล่นได้อยู่ใช่ไหม7 นาฬิกาตอนนี้7อะไรตอนนี้เท่าไหร่นะ 7:32ใช่ไหม ตอนนี้ 7:32ก็เดินเล่น ไม่รู้จะไปไหนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะเดินไปไหนดี
จะหาเพื่อนก่อน
ที่แน่ไม่มีใครเล่นฟุตบอลหรอก เดี๋ยว สำหรับตอนนี้เนี่ยก็ลองรอประกาศนะครับ ก็รอต่อไปครับ เฮ้ย ถอดใส่ไหมดีกว่า ก็ถ้าเกิดว่าเกิดมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูบางช่วงแล้วกันนะครับ ก็อะไรครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็รอเข้าปฐมนิเทศนะครับ ก็จะไม่ได้ถ่ายตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอตอนที่เสร็จสิ้นจากตรงนี้นะครับ ครับนั่นแหละ ตอนนี้นะครับก็ เขาก็ให้มาพักครับ ใช่ให้มาพัก ก็หาซื้ออะไรกินผมใช่ไส้กรอก อะไร
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่5 นาทีนะครับ5 นาที ทุกคนต้องกลับไปรวมที่โดมนะครับ
55เรารวมที่โรม
ใครจะกินอะไรรีบกินเลยครับ ก่อนลุกออกไปนะครับ ดูเรื่อง
แล้วตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับ ไปที่โรงเรียน ก็มีแค่ปฐมนิเทศเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับ ก็นะ เวลาเรียนก็น่าจะเหลืออีกสาม เวลา ก็ถือว่า นานอยู่นาน ทั้งนานแล้วก็ ใช่ทั้งนานแล้วก็ร้อนนะ เจอกันที่โรงเรียนนะ กลับมาเป็นไงบ้าง
ง่วงนอนเหมือนเดิม
เอ้า
ง่วงนอนเหมือนเดิม
คุณนะถูกเอ๊ะน้ำตาลแล้วนายอ่ะ ไม่มีอะไรเลย
ก็คือหลับ
มาถึงปุ๊บหลับเลย
ก็คือหลับบนรถอ่ะ
หลับรถ
คือตอนรถโค้งอ่ะโอ้โห
ก็ถือว่าเหนื่อยอยู่นะ
กลับมายังไม่ค่อยอะไรวันแรกแต่วันต่อไปอ่ะ เหนื่อยเหนื่อยแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
ใช่
100% ใช่ข้าต่อไปในเรียนอะไร
เรียนฟิสิกส์
ฟิสิกส์
กลับมาก็ต้องเรียนอีก
แน่นอนกลับมาเหนื่อยแน่ จามาตะแล้วเจอกัน ก็สำหรับตอนนี้ก็เช็คชื่อเสร็จก็ ไปเรียนต่อนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับ